And welcome to Saint Mary's here on the south coast of England.
สวัส ดีครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม เป้ย นาเวงนะครับที่จะพาเพื่อนๆทุก
Derek Ray, with me for commentary is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
ท่านมาจำลองการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล สองพัน ยี่สิบ เอ็ดถึงสองพัน
Very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
ยี่สิบสอง ครับ เป็นนัดที่สองของฤดูกาลนะครับ
It is Southampton
เป็นการกันระหว่างเจ้าบ้านครับ
versus Manchester United. Well, thank you, Derek.
นักบุญแดนใต้เซาแธมป์ตันนะครับเปิด
Glorious atmosphere here. Really looking forward to it.
สนามรับการมาเยือนของ
The fans are too.
ทีมปีศาจ
The players look like they're up for it.
แดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
This could be end-to-end.
ผม
We could get goals today, Derek.
ซึ่งการจำลองเกมนี้ขึ้นมาครับ ผมใช้เกม FIFA ยี่สิบเอ็ด
Well, there are many who regard Bruno Fernandes as the complete footballer.
นะครับตั้งค่า ให้ เอ ไอหรือว่าคอมพิวเตอร์แข่ง กันเองครับโดยมีผมเป้ยนาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้
Lee, what do you think we'll see from him today? Well, basically, you've got to keep him out the box because he's got such a brilliant finishing ability that you give him half a yard, he will score.
ทุกท่านได้รับชมเช่น เดิมนะครับ ผม ซึ่งตัวเกมนี่ไม่อัปเดตแล้วนะฮะ
So keep him as far away from the goal as possible.
ยังต้องรอภาค ยี่สิบสองนะ แต่ว่าภาค ยี่สิบสอง ยังไม่วางจำหน่ายนะฮะ ยังไงก็ดูตัวเก่าไปก่อนนะครับผม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดครับผมก็นาเวงขออภัยท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม รับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับ วันนี้ครับนักเตะใหม่แมนยูนี้จัดลงครบครับ ทั้งวารานซานโชนะฮะ
And here's how it looks for Southampton.
และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งเจ้าบ้านครับเซาแธมป์ตันครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะฮะ
Plays with Ryan Bertrand in the fullback positions.
แนวรุกมีวอลคอตครับ
James Ward-Prowse starts with Oriol Romeu in the centre of midfield.
เชโป้ครับ หน้าคู่เป็นอาร์มส ตรองกับด้านของ
And so many different ways to configure an attack.
เชดัม
In this case, it'll be two men up front.
กองกลางมีโรมิโอกับวัดพาวครับ และนี่คือรายชื่อของ ทางฝั่งทีมเยือนแมนยูครับวันนี้มา
Here's the team Manchester United will go with.
สี่สอง สามหนึ่ง ครับ
David De Gea stands between the posts.
คู่เซนเตอร์ เป็นวารานแม็กควายนะฮะกองกลางมีแม็กโทมินีกับเฟร็ดครับในลูกมีนั้นซานโชบูโน่บ็อกบา
Pogba plays with Jadon Sancho out wide, and they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
หน้าเป้าทางด้าน ของแมสันกิน วูดนะฮะ ซึ่งแมตช์ นี้ครับเพื่อนๆห้าม พลาดโดยเด็ดขาดครับก่อนดูของจริงมาดูคู่นี้กันก่อนนะ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับผม
And so the battle commences.
เป็นทางฝั่งของเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะครับเจ้าบ้านครับเซาแธมป์ตันมาในชุดเสื้อสีแดงเกงสีดำนะครับ
Mason Greenwood.
ส่วนด้านของแมนยูครับวันนี้เสื้อขาวเกงขาวแต่จังหวะนี้ครับป็อกบาหลุดมาด้านซ้ายปาดเข้ามาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหมาเร็วเกมเร็วนะฮะจอร์ดอนซานโช โอ้โหตดยังไม่หายเหม็นครับแม่แมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะ
Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box.
เนี่ย เซาแธมป์ตันพลาด เองครับโอ้ โหจังหวะนี้
You know that. It's a beauty. And in the end, it's an easy finish.
เรียบร้อย ครับ
Lovely goal.
ในทีที่สามครับแมนยู ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Underway once more. Manchester United have hit the front.
ตอน นี้เซาแธมป์ตันนี่โอ้โหเว้ยถือว่าลำบากเลยครับ นัดล่าสุดเนี่ยนัดแรกที่ผ่านมาของสองทีมครับเซาแธมป์ตันครับก็พ่ายให้ กับทางด้านของเอเวอร์ตันมานะครับ
Well, that's a super ball
ส่วนแมนยูนี่ก็โอ้โหถือว่าฟอร์มดุเหลือเกินครับชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดมาห้าประตูต่อหนึ่งครับ
Jadon Sancho.
ซึ่งแน่นอนครับว่าความมั่นใจนี่แมนยูมาเต็ม
Greenwood.
ร้อยนะฮะ
Oh, lovely weighted ball.
มาอีกแล้วครับ ป็อกบา
He might be in.
ตัดเข้าในครับป็อกบา มีพื้นที่หนึ่งครับยังไงป็อกบาแทง มาที่
And now can they keep it up?
แมนสันกินวูดปาดเข้าในโอ้ โหแต่ ว่าทางด้านของ
Cleared away in the nick of time.
เบอร์ทานครับยังสกัดไว้ได้นะฮะ
He has time to play it over.
ยังเป็นบอลของแมนยูครับ เฟร็ด เป็นเปิดนี้มาครับอ่าครับซาตันดักบอลได้ครับบอลที่อาร์มสตรอง
Pretty comfortable piece of defending.
อาร์มสตรองครับ มาด้านขวาสุดครับทางด้านของวอลคอต
Walcott. Stuart Armstrong.
อาร์มสตรอง ให้ที่ทางด้านของโรมิโอครับ
Romeu.
ต่อส้นมาอาร์มทางด้านของเชดัมนะโอ้โหโดน
Che Adams.
ลุมสามไปไม่รอดครับ
And they've lost the ball.
บอลที่บูโน่ครับให้ที่กินวูดคืนบูโน่ บูโน่ตักมาด้านซ้ายที่ป็อกบาชอชอครับให้มาที่แม็กโท
Shaw. It's with McTominay.
เอาครับกินวูด
Greenwood.
กินวูดชิปมาโอ้โหนิดเดียวแม่
Superb defensive judgment to end the attack.
ติดทางด้านของสตีเฟนฮะ วอลคอตแหวกหนีไม่ได้ครับเอาครับ
Armstrong.
อาร์มสตรอง โอ้โหต้องคืนหลังสุดเลยนะที่สตีเฟน
Stevens. Ward-Prowse.
วัดพาว ด้านบนมีครับวัดพาวเลือกจะมาเองครับให้มาที่เชดำ
Che Adams.
เชดำ เอาแทงลูกนี้มาครับโอ้ โหอย่างนี้นั่นของวาลานครับตามเก็บไว้ได้นะฮะ
Did well to win the ball back.
ลาเฟลวาลาน โอ้โหนิ่งเหลือเกินฮะวาลาน ถือว่าเป็นกองหลังที่ประสบการณ์สูงเลยนะฮะได้มาเกือบทุกแชมป์แล้วนะ
Shaw. This is Varane.
ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มของแมนยูเลยครับ
Greenwood.
ครับกินวูดครับให้มาที่ทางด้านของซานโชซานโชเดเลียงจี้นะซานโช
Sancho. And could pick out a teammate.
จังหวะนี้ครับให้ที่วันบิซากา
Wan-Bissaka.
เอาครับกินวูดแทงต่อที่ซานโช
Can they find a gap in the defence?
โดนบังครับแม่
He was in the right place to intercept.
แม็กกะที่ครับสกัดขึ้นหน้ามา วัดพาวครับมาที่อาเชโป อาเชโปครับมีความเร็วนะข้ามฟากทันทีครับมีไหมอ้าวมีฮะแต่ว่าโอ้โหมันแรงไป หน่อยครับลูกนี้
Manchester United throw in here.
ลูกทุ่มของแมนยูนะ
Fred.
เฟร็ด กินวูดเก็บบอลได้ครับด้านขวามีซานโช ตอกส้นมาสวยฮะ
Bruno Fernandes has it.
บูโน่ นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับบูโน่นี่แฮตทริกนะฮะส่วนป็อกบาก็ใช่ย่อยฮะ แอสซิสต์ สามลูกหรือสี่ลูกนะผมจำไม่ได้ทางด้านของป็อกบาครับโอ้โหตรงนี้ เปิดข้ามฟากมาก็แรงไปอีกนะฮะ
Throw in it's going to be.
ป็อกบา
Paul Pogba.
ป็อกบาต้องดูว่าจะได้ย้ายหรือเปล่าใช่ไหม
Pogba with the forward surge.
ป็อกบาครับ มองเข้าในแล้ว ดึงเข้าขวาสวยครับบ็อกบาได้กดไหมลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์
The teams have separated by two goals now.
โอ้ ย
You cannot say they don't deserve it.
โหดเหลือเกินครับ แมนยู แม่ท่าในใจแกนี่กวนโอ้ยเหลือเกินนะฮะพอบ็อกบา
Well, here's the replay, and the keeper knows that near post should be his, but he left the gap and he got punished.
ก็ สัปดาห์นี้ก็มี คู่เอก อีกคู่หนึ่ง นะฮะก็เป็นทางด้านของเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะฮะลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดบ้านพบ
Chance to revisit the goal.
กับทีมเชลซีในสัปดาห์นี้ฮะ เพื่อนๆก็รับชมได้ที่ช่อง NAWENG ROVER นะฮะทำคลิปลงแล้วนะครับผม
Well, it's turning into a real shocker. This is the very reason, Derek, I'm not a manager.
เอาครับ ปีนี้แมนยู
It's going their way, two nil.
มาดีนะฮะ
Goal for Manchester United, number six,
ตอนนี้สองศูนย์แล้วครับ
Paul Pogba.
เฟสครับคือมาที่ทางด้านของชอ แม็กโทมิเน่
United enjoying the bulk of possession here. It's important to have strong, dominant players in your midfield, and they've got that.
ซานโชซานโช กระชากหนีครับ เบอร์ ทานตามไม่ทันนะเห็น
Just look at what that control gives you.
แต่เบอร์เสื้อครับเบอร์ ทาน
How about the cross?
ซานโชดิจิไหวหนึ่งฮะ กินวูดตอนเข้าในบูโน่
Bruno Fernandes.
โดนแสะบอลได้ ครับ
Element of risk there, but he's got the ball.
โรมิ วต้องย้อนขึ้นมาแม็กกะที่ฮะ สาดยาวขึ้นมา โรมิวเบิร์นเร็วครับแต่ว่ามันแรงไปหน่อยนะฮะ
Well, just couldn't keep the ball.
วาบิส ก้าโอ้โหจ่ายวันนี้เกือบพลาดเองนะเนี่ย ซานโชครับเข้ากลางครับจังหวะนี้ เบิร์นเปิดยาวมาที่ด้านของ ป็อกบาบอลลงสวยครับป็อกบา
Paul Pogba.
ป็อกบาคืนมาที่ชอ
Shaw.
เพื่อนขอบอลแล้วแต่ชอไม่ให้ครับแหมเริ่มมาตั้งใหม่ที่บูโน่ครับ
Bruno Fernandes has it.
ขวาเติมครับทางด้านของวานบิซาก้า
Wan-Bissaka. This looks promising. He made it look simple, really.
ยังได้ไหมเอาหาบอลไม่เอาอุ้ยดูดิเกือบเข้าทางนะแม่ เอาตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ สกอร์ตอนนี้ถือว่าทีมเยือนเล่นสบายนะฮะตอนนี้เซาแธมป์ตันยังต่อเกมลุกไม่ได้เลยครับนี่ครับได้แต่คืนหลังครับตอนนี้
Ward-Prowse. Walcott. Kyle Walker-Peters has it.
ถือว่าแมนยูเหนือกว่านิดๆนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ ครับ
The timing a little bit off.
เกมยังไม่จบนะฮะ เด็กยาครับขวาบอลไม่ได้ ไหลสั้นมาที่วาราน
And one minute of stoppage time has been added on.
บูโน่ครับ จากติดครับอ่าบอลเข้าทางกินวูดฮะออกบามงชงมาที่ทางด้านของกินวูด
Pogba.
กินวูดปล่อยมาด้านขวาที่บู โน่
They look as though they want to make this move count.
ขออภัย เป็นซานโชนะฮะ
Well, great read there to intercept.
ครึ่งแรกหมดแล้วนะฮะแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีด เวลาการแข่งขันทันที
That is that for the first half here.
นะฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับว่ามาดู ว่าเกมจะ
Well, some days it happens for you, on other days not at all, and it falls in the latter category as far as he's concerned, Lee.
จบที่สกอร์ เท่าไหร่หรือว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ นะฮะ
Well, we don't like to be too negative, Derek, do we? But the manager will know he's not having a good game today.
เดี๋ยวมา ดูครึ่งหลังเลยครับผม
If it wasn't clear the few times he's had the ball, it's certainly clear the fact that it's been a...
เอาละครับ ครึ่งหลังเริ่ม
So the ball moving again, United having already made a big first half statement.
เกมนะฮะ อีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือครับตอนนี้ครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ
Bruno Fernandes.
ยังใช้เป็นชุดเดิมครับตอนนี้ กินวูดโอ้โหโดนลุมขนาดโอ้โหแต่บอลจะเข้าทางมาครับ แต่วันนี้นี่รู้สึกว่าฟุตบอลเป็นใจนะด้านของแมนยูนะแม่เข้าทางตลอดนะ
Manchester United.
ซานโชครับ ไม่รีบนะฮะเอาเป็นลูก set play บูโน่ครับ เปิดจะย้อยโอ้ยแต่ว่าไม่มีใครเข้าถึงเลยนะฮะ เป็นด้านของกินวูดครับตามมาเก็บบอลครับ กินวูดไม่รีบครับตัดเข้าในมา บูโน่โอ้โหหลอกมาสวยให้มาที่ซานโชคยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยกับสามประตูต่อศูนย์โอ้โห สเต็ปนี้ต้องชมทางด้านของบูโน่ครับ เรียบร้อยครับ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์นะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพช้าเพื่อนๆ โอ้โหเนี่ยครับตั้งแต่จังหวะบูโน่ครับ โอ้โหแหวกสองจิ้มมาซานโชไม่ล้ำหน้าเรียบร้อยครับ
And he's punished. That's quite remarkable. Is this going to be a
ซานโชครับวันนี้กดไปสองลูกแล้วนะฮะ มีลุ้นแฮตทริกครับ ถ้าโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนนะฮะ หวานพาวครับ
Oriol Romeu.
โอ้โหนี่ลูมิอูก็จ่ายบอลเสียเองครับซานโชอีกแล้ว ที่บอลบิซาก้า ซานโช บอลบิซาก้า โอ้ซานโชครับครึ่งหลังมานี่โดดเด่นเหลือเกินนะฮะ บอลบิซาก้าให้มาที่แม็กโทมิเน่ จิ้มต่อมาโอ้โหซานโชแม่คนละช่องเลยนะขออภัยไม่ใช่ซานโชเป็นทางด้านของ กินวูดนะฮะเมื่อสักครู่นี้ ที่วิ่งหาช่องแต่ว่าไปคนละทางกับทางด้านที่เพื่อนใจ
They couldn't quite muster a real threat.
ปกบา ครับ อาบูโน่เฟอร์นันส์ บูโน่ ยังได้บูโน่ปั่นไหมเน้นๆไหมไม่ปั่นตรงนี้เอาเน้นๆหรือเปล่ายิงโอ้โหติดทางด้านของ ซอตันแต่ว่าน่าจะจุดโทษหรือเปล่าลูกนี้ เกิดอะไรขึ้นฮะ
By the referee. He's now got to walk something of a tightrope. Yeah, he knows exactly where he
โอ้โหจังหวะนี้ครับฟาวบูโน่ฮะโอ้โห
No yellow card.
เอาครับอาเชโป้ครับโดนถอดออกนะฮะ แล้วก็ส่งเรดมอนลงมาครับส่วนด้านของกินวูดครับถอดออกครับแล้วก็ส่งด้านของ มาซียาวลงมานะ จุดโทษครับบูโน่วิ่งมาแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์โอ้โห ดุเหลือเกินนะครับผีปีนี้ แม่นัดสองนัดนี่แมนยูยิงไปเก้าลูกแล้วนะฮะนัดแรกยิงห้าครับแมตช์นี้อีกสี่นะ
And slots it home.
โอ้ ใครอยากรวยครับคู่นี้ครับกดสกอร์สูงเต็มเกมเลยนะฮะรับประกันโดยเป้ยนาเวงฮะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะฮะ อ่าครับดูกันต่อครับ สี่ศูนย์ นะฮะ วันนี้ครับเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านสู้ไม่ได้เลยนะ
This match.
แมตช์ก่อนนี้ก็ออกไปเยือนเอเวอร์ตันก็โดนถล่ม สามหนึ่ง นะฮะโอ้ถือว่าย่ำแย่ครับเซาแธมป์ตันฤดูกาลนี้ ถือว่ายังออกสตาร์ทไม่ดีนะฮะ
Pogba.
ปอกบาครับ
Bruno Fernandes has it.
มาที่บู โน่
More than decent this from United.
งัดมาสวยชอ ชอผ่านมาหนึ่งคนเปิดมาเสาไกลครับเบอร์ทานครับสกัดไว้ได้ มีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับทางด้านของป็อกบาโดนถอดออกนะฮะมาพักครับแล้วก็ส่งทางด้านของอามัดอาดินโยฮะลงมาวิ่งบ้างนะฮะ ผมไม่ทราบว่ายังอยู่ที่ทีมอยู่หรือเปล่านะฮะดูการนี้ก็ ค่อยว่ากันนะเพราะว่าตัวเกมไม่อัปเดตนะฮะ นักนักเตะไม่อัปเดตนะผมก็เปลี่ยนเฉพาะอ่าย้ายแต่เฉพาะนักเตะที่ ที่เป็นที่รู้จักกันดังๆนะฮะ
Highlighting him for a reason.
ยังก็รอ FIFA ยี่สิบสองนะฮะที่จะวางจำหน่ายนะฮะ
Well, he's got so much swagger, hasn't he?
ตัวอัปเดต ล่าสุดนะฮะ
Why not as well? He's got so much game, superb finishing,
แมคคาที่ครับไล่เพื่อนขึ้นบนเลยนะอย่างน้อยก็ขอ ตีให้แตกอาครับบู
right place at the right time.
โน่ครับถอดไป
He hasn't given the goalkeeper time to breathe.
ได้ไปพัก บ้างนะแล้วก็ส่งด้านของวันเบกลงมานะฮะ แมคคาที่วางยาวขึ้นมา
Ward-Prowse.
วัดเผา เอาครับ
Here's Walcott.
วอลคอน เตโอ แจงมาสวยครับให้มาทางขวาสุดที่วอลเกอร์ปีเตอร์คอร์สเข้ามา
Ward-Prowse. Effective cross
แม่
aimed at the back post.
แม็กควายจะสกัดไม่ได้นะ ฮะ
And cleared away. A corner kick it'll be.
ลูกคอร์เนอร์ครับของเซาแธมป์ตัน
And firing it into the area.
เปิดเข้ามา ลูกนี้ได้โมงครับ
Well, he was being pursued furiously. The effort, though, nothing to write home about, really.
เอาครับ แมนยูเล่นสั้นนะจังหวะนี้
Credit to the defender there, just put him off balance.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะฮะ
Rafael Varane.
สี่ศูนย์ นั่นเองครับ ต้องดูครับว่าแมนยูลูกที่ห้าจะมาไหม
Martial.
หรือว่าเซาแธมป์ตันจะตีเอาลูกนี้ครับ โอ้โห
Potential danger here.
อามาดอารินโยครับ
And he's in.
เลยโชว์สเต็ปนะฮะ
Cross blocked.
เปิดมายังติดให้ของสตีเฟน
What about the opportunity from earlier? Let's have another look now, shall we?
ลูกเตะมุม ของแมนยูนะฮะ
Short corner it is.
เป็นสั้นครับแมนยู เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีนะ
Diallo.
เดียนโยครับ
Fred. And space to cross it.
ซานโช ตอนนี้ครับโยกด้านซ้ายซานโช เล่นกับอามัดอาริโย
Dangerous looking attack.
เข้ากลางมาสียาวมาสียาววนคืนมาที่แม็กโช
Here's Martial. McTominay.
แม็กโชมาเองครับขอยิงบ้างครับ
Covered a lot of ground to push that away from danger.
แม่ตรงนี้ ครับแม็กคาที่เซฟไปได้นะฮะ
And the corner's been given.
โอ้นี่แมนยูนี่พับสนามบุกเลยนะฮะ ซานโชเปิดแล้วได้มงโอ้โหบอลเฉียวเสาไปแม็กควาย
Well, just look at him. He thinks it's in.
นี่ฮะ
Just wide.
โอ้โหลูกที่ห้านี่เฉียดไปเฉียดมานะฮะ โอ้โหการเพจครับโอ้โห แม็กควายขึ้นมาสูงเลยนะฮะ เอาแม็กควายลงทันไหมเอ้ยขอให้เป็นวารานนะลงทันหรือเปล่าฮะ เอาทันอยู่นะ <laughs> ขึ้นมาซะสูงนะฮะ เอาลูกทุ่มของแมนยูครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะฮะ เลดมอนเลดมอนแหวกมาแล้วยิงเอาครับเซาตันไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่นะ ตีไข่แตกนะฮะทางด้านของนาธานเลดมอนนะฮะ
Well, here's the replay, and Derek,
ว่ายิงสวยมากนี่ครับจังหวะนี้ดึงบอลขึงไปขึงมาโอ้โห
It's terrible, and he's
นี่ถือว่าเป็นลูกสุดสวยเลยนะสำหรับนาธานเลดมอน
coach, I feel.
Goals in plentiful supply.
เอาครับแมนยูครับตอนนี้โดนตีไข่แตกจนได้ครับแม่
Redmond.
เหลืออีกห้านาทีตอนนี้ครับ ตอนนี้แมนยูน่าจะผ่อนเกมแล้วนะฮะ ไม่น่าเสี่ยงเลยครับเจ็บมานี่วุ่นวายเลยนะ ซันโช วานบิซากา ซันโชครับตรงกลางที่แม็กโช เฟรด ชิปมาสิยาวกดโอ้ สกอร์เดียวกับลีดยูไนเต็ดนะฮะประตูต่อหนึ่งนะแม่ โอ้ยิงกันเดือดนะสกอร์สูงครับคู่นี้ เดียบ งัดตรงนี้โอ้ชิปนะฮะทางด้านของเฟรด โอ้ห้าหนึ่งครับสกอร์เดียวกับที่เจอลีดนะฮะแมนยู เถื่อนเหลือเกินนะฮะแถวนี้ ครับกรรมการครับทดเวลาครึ่งหลังหกนาทีโอ้โหทดอย่างโหด ลูกละนาทีนะการทดนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สองนาทีแล้วนะฮะสี่นาทีครับ จะมีสักลูกไหม วันเดอร์เบคครับ ชอ วันเดอร์เบคครับให้ที่อามัดอานิโย มาซิยาวมงชงขึ้นมาที่วันเดอร์เบค วันเดอร์เบคพลิกมาสวย เลี้ยงเลื้อยขึ้นมาอยู่แต่ว่าสตีเฟนครับจังหวะสุดท้ายเก็บบอลไม่ได้ เอาอีกนาทีเดียวครับจะทดครบหกนาทีแล้วนะฮะ วารานครับกระดกเข้ากลางมาแม็กโท แล้วก็ครบนะครับผู้ตัดสินพับบอลวิเวลาการแข่งขันครับการจะลองการแข่งขันฟุตบอลระหว่าง เซาแธมป์ตันกับแมนยูครับแมนยูบุกชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งคว้าสามแต้มกลับบ้านนะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงก็ติดตามชมต่อไปครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
The result was never much in doubt, if I'm honest.
Analysis, a really positive performance from this man, Lee.
Well, he never gave that back line a chance to get a breath. Two goals for the lad today. Played superbly well, looked really sharp, constantly playing on the shoulder of the last defender.